สวัสดีครับมื้อนี้เป็น วันเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมนครตะลอนตลาดยังพาพี่น้องอยู่ที่ตลาดบ้านโนนม่วงนะครับ ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือพี่น้องทั่วไปสิเรียกว่าตลาดหลังมอนะครับหรือหลังมหาลัยขอนแก่นเนาะแม่เนาะ เอานะครับเอาที่พาพี่น้องอันนี้เบิ้งแล้วนะครับเด้อของคุณแม่เบิ้งที่พาพี่น้องเบิ้งขึ้นไปทางพี่ครับบาทนี่ เอาเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ้งไปทางพี่เด้อนี่ อืม มันนะครับนี่มันมันมันเทศมันเทศ อืมเอามันเทศเผือก นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเป็นผักนะครับห้านผัก หมากบัวห้านผักมีเมื่อสุผักอยู่นี่เด้อ หอยตกต้นแต่วัดดีครับ
ดีค่ะ
อืมกำลัง ใส่กระเทียมอยู่บ่ครับ
ค่ะแพ็คของอยู่ค่ะ
แพ็คของอยู่มีหมดทุกอย่างนะแม่เนาะ
ค่ะ
เริ่มจากบาทขึ้นไปครับห้านแม่นี่
สิบบาทห้าบาทขึ้นไปค่ะ
โอ้ห้าบาทขึ้นไปเลย
ยังเป็นสาวอยู่ค่ะยังไม่ใช่คุณแม่นะคะ
โอ้ โอ้โทษนะครับเด้อน้องน้องนี่เอา
ค่ะ
น้องไปเลยนี่โอ้ย
คะช่องไหนคะ
นครตะลอนตลาด
อ๋อ นครตะลอนตลาดโอเคค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูนะคะ
ครับครับผมเอาน้องผมกำลังแตกของนะครับโอ้นางอยู่ในน้องคนสวย
ค่ะ ค่ะ
เออนี่สิบบาทขึ้นไปเด้อห้าบาทก็มีครับเนี่ยโอ้มีหมดตัวเนี้ยเด้อ เห็ดก็มีครับเห็ด หมากพริก เครื่องคั่วมีหมดนี่ขาดบ่ได้บักนาว อ่านี่ผักบุ้งห้าบาทสิบบาทถูกๆเด้อตลาดบ้านโนนม่วง ตำบลโนนศิลาอำเภอเมืองวัดขอนแก่นหรือเรียกว่าตลาดหลังมอนะครับหลังมหาลัยขอนแก่นตอนเย็นเด้อ ขอบคุณคุณหลายน้องเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับน้องคนเด้อครับเด้อเจ้าของร้าน นะครับ เอาทางพี่ขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
อืมทางพี่กับแม่นผักคือกันนะครับเด้อนี่ชุดแนวเมื่อชุดแนวคือกันนี่ อืมเอาบ่ บ่ต้องถือเงินสดสแกนเอาก็ได้ครับนี่ห้าบาทก็สแกนได้ เอาถือว่าอำนวยความสะดวกให้นะครับเด้อ สแกนเอา อืมม่วงสุกก็มีนะครับเครื่องคั่วกระเทียมมีหมด ตลาดหลังม่วงครับอันนี้คือพวงมาลัยนะครับ มีทุกวันบ่แม่บ่น้องบ่สวัสดีครับ
จ้า
มีทุกวันเนาะ
จ้า
อืม วันพระก็มีวันไม่พระก็มี ทุกวันเป็นดอกไม้นะครับด้วยเนี่ยเอา เริ่มจากบาทขึ้นไปแม่สิบบาท
จ้า
อืมเครื่องไหว้ก็มีเนาะแม่สิบบาทเนาะ
จ้า
อืมนะครับด้วยสวยๆเลยนะ ไม่ต้องใช้เงินสดก็ได้บอก โอเคครับ สแกนได้เนาะ
จ้า
โอ้สแกนได้นะครับ ห้าบาทก็สแกนได้บ่แม่
บาทหนึ่งก็สแกนได้ค่ะคันว่าก็
โอ้บาทนึงก็สแกนได้
แม่นค่ะ
กำลังเฮ็ดหยังครับปลาบักหมาก
ปาดมาค่ะ
ปาดหมากนะครับเพื่อทำเครื่องเส้นไหว้นี่เนาะ นี่เฮ็ดเชี่ยวบ่ครับบ่
บ่ดอกค่ะ คนบ่กินเดี๋ยวนี้มีแต่ให้บรรพบุรุษกินอย่างเดียวค่ะ
โอ้เนาะเอาไปไหว้ศาล <laughs> ชุดละสิบบาทแม่
สามสิบเอ็ด
สิบบาทนะครับ
สามร้อยสิบสองบาทค่ะ
ขอบคุณหลายครับ
จ้า
อืมอ่ามาเบิ่งไปเรื่อยๆเลยครับทางพี่ละ อันนี้เป็นลูกชิ้นครับลูกชิ้นอ่า ลูกชิ้นลูกชิ้น เอา ลูกชิ้น ลูกชิ้นสำเร็จแล้วถูกถูก อืม
แม่ แม่หลายอย่างเขาเรียน
อันนี้เป็นเนื้อวัววัดดีแม่
ค่ะ
เนื้อวัวนะครับศูนย์แปดห้าเจ็ดห้าหก สามศูนย์สี่สอง
เจ้าน้อยเขากระเทียน
อยากได้มาเบอร์นี่ละเนื้อวัวสดกิโลเท่าไหร่แม่
สามร้อย
สามร้อยนะครับสแกนได้ด้วยนะครับเอา
นี่คือแนวเหรออ่ะเว้ย
มีชุนแนวมีชุนแนว จักบาทสแกนได้แม่
เขียนได้วัตถุบาทนี่แหละอ่ะ
บาทเดียวขึ้นไปก็สแกนได้
บ่มีผู้ใดมาเออบ่มีผู้ใดซื้อมีแต่เขาซื้อเทละเครื่องโลละกันไป
โอ้บอกครับเด้อ
เขาไปสแกนนอกจากนักศึกษาหกสิบบาท
อืม ครับขอบคุณแล้วแม่ครับขายดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ได้ยังล่ะครับโอนต้นเอ็นเจ
ครับได้ผักไปทำขายอะครับ
โอ้เอาไปทำขายบ่ครับบ่
ครับทำขายพรุ่งนี้เช้าอะครับเตรียมของไว้
โอ้นะครับ ขายขายพรุ่งนี้เช้านะครับโอ้ขยันเนาะ
ครับผม
ขยันเลยครับอืม
ครับ
โอ้นี่เป็นห้านผักเลยครับเด้อมีชุดแนวคือกันละ นี่แล้วนี่สแกนได้เลยนี่บ่ต้องถือเงินสดมาเลย สแกนเอาเลย อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเลยนะครับ ร้านผักนี่ โอ้คุณยายคนนี้ในคนละครับอ่านี่เป็นลูกชิ้น พ่อค้าบ่ครับนี่ โอ้พ่อค้าเด้อนี่เด้อ <laughs> เอาเดี๋ยวเขาก็เห็นพ่อค้าเนี่ยเอาส่วนมากเลยเป็นสุภาพสตรีนี่พ่อค้าเด้อ ลูกชิ้นของสดสด สแกนได้คือกันว่าล่ะ สแกนได้เลยเอา บ่ต้องใส่เงินสดละซุมื้อนี้ <laughs> อ่านะครับขอบคุณหลายเด้อ ลูกชิ้นตลาดหลังมอครับ แม่ขายถั่วงอกอย่างเดียวบ่ บ่ครับ ถั่วงอกอย่างเดียวอย่างเดียวเลย อย่างเดียว กิโลหนึ่งวะนี่บ่
โลหนึ่งค่ะ
โอ้โลหนึ่งจักบาทเหรอครับ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทโอ้ถูกตัวเนาะ สแกนได้พร้อม สแกนได้อีกถูกถูกอำนวยความสะดวกให้ขอบคุณหลาย น้องครับ เสียงหมูบ่ครับนี่
เมียนความจริงครับพ่อ
ฮะ
เมียนความจริงครับ
โอแมนความจริงเลย
เมียนความจริงเลยครับ
<laughs> เอาแปลกจริงหนอ เท้าแก่แม่ไม้ก็กอกอละโอ้
แม่นครับ
ศูนย์แปดสาม สามสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ห้าห้า อยากได้หมูโทรมาเบอร์นี้เลย
ครับ
อืมกิโลเท่าไหร่ละ
มันเรียกแต่ผู้ซื้อ
โอ้อะไรแต่ผู้ซื้อ
ผู้เฒ่าก็ขายแพงผู้สาวก็ขายถือครับ
อ้าว บ่
ขายนี่
บ่บ่ได้ขึ้นครับตันเนี่ย
สามสามร้อยพ่อ
ขึ้นครับผู้มาซื้อ
เมียนเมียนเมียนครับ
อืม ถ้าผู้ชายมากก็สิแพงจักหน่อยเด้อ <laughs> กันผู้สาวมากก็สิลดหัวภาพไปเลย
เมียนครับ เมียนความจริงเลยครับพ่อ
อืม ถูกต้องเลยความจริงจริง หมดตัวเด้อ
แพงแต่ซื้อเขาละ
อืมซื้อคือเก่าแล้วพ่อเนาะ ต่อไปต้องเอาเอา
เลี้ยงกันย่ำใดจะได้
<laughs> อ่านะครับเอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับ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 
เอาถูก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  ปูทาปลาทูอยู่ทะเลปลา
ถ้ามันแม่นอยู่ติเอี่ย
ปลาทูน้ำลึก ปลาทูน้ำลึก มาอยู่บ้านโนนม่วง ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตลาดหลังหม้อถูกถูก อืม
แม่นคือมันคือเลย
ถูก เก้าบาทสิบบาทสามสิบบาท เอาไปปิ้งใส่ทานนี่มันแซ่บๆแม่นบ่คุณแม่
แม่น
แม่นครับ เอาขอบคุณหลายครับ สแกนเอาก็ได้ไข่ครับไข่อย่างเดียวนี่ ผู้ขายไข่รับหรือวะ <laughs> เอาไข่นะครับด้วยเด้อเอา
มันมันมันหมดแล้ว
ไข่ไข่ไข่น้อไม้น้อไม้ อันนี้เป็นน้ำเป็นน้ำครับน้ำโอ้ยจะเรียกมาไว้แสดงว่ามีคนสั่งแล้ว
ค่ะมีคนสั่งแล้วค่ะ
น้องคนขายน้ำนะนี่น้องคนสวยขายน้ำ <laughs> แก้วเท่าไหร่ล่ะ
แก้วใหญ่สามห้าค่ะ แก้วเล็กยี่สิบห้าบาทจ้า
แก้วใหญ่สามสิบห้า เจ๊จุ๋มกาแฟโบราณ
ค่ะ
นี่นะครับเอาน้องจุ๋มนะครับเด้อ
ค่ะ
เอานะนี่นะครับ
ยินดีให้บริการนะคะ
ยินดีให้บริการนะครับ เอานี่เลยเจ๊จุ๋มกาแฟโบราณโทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ โทรมาสั่งได้ โทรมาสั่งก่อนได้
ค่ะ
โทรสอบถามได้นี่น้องคนสวยคนเด้อเอา เริ่มที่สามสิบห้าขึ้นไปแล้วน้องเนาะ
ค่ะ
ก็ไปตัดแซ่บแต่นี่นะแก้วใหญ่ๆเลย ขอบคุณหลายๆล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ตลาดไปทางไหนเนาะเนี่ย ไปน้ำถนนนี่มั้งตลาด แม่นบ่ล่ะไปทางพี่ตลาดอยู่บ่
ค่ะมันก็ไปมีไปได้หลายทางค่ะ ไปอีกจักหน่อยก็สุดไปทางนี้จักหน่อยก็
อืม อ๋อแม่นหยังครับอยู่ทางพี่คืออยู่ในแท้
กับข้าวถุงค่ะกับข้าว
อาหารสำเร็จอาหารไทย
อาหารสำเร็จจ้า
อาหารไทยทั้งหมดบ่ครับหรืออาหารลาวก็มี
ลาวก็มีค่ะมีหมกหน่อไม้หมกหัวปีจ้า
อืมมีหมกหน่อไม้เนาะอาหารไทยอาหารลาวที่เป็นรถเข็นของ ของคุณแม่เพิ่นเด้อ
ของของแม่นางค่ะ
อยู่ใน ของแม่นาง
แม่นางตลาดโนนม่วงจ้า
โอ้แม่นางตลอดบ้านโนนม่วงนะครับตำบลศิลา
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับตลาดหลังหม้อนะครับเด้อ
ค่ะ
ถุงเท่าไหร่ละแม่ขาย
ถุงละยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นอาหารอันนี้เป็นอาหารลาวด้วยครับเป็นประเภทหมก
จ้า ค่ะ หมกหน่อไม้กับหมกหัวปีจ้า
นะครับอืม หมกหน่อไม้กับหมกหัวปีอันนี้เป็นอาหารไทยเนาะ
ข้าว ข้าวสวยกับนี่ค่ะถุงละสิบบาท
ข้าวสวยถุงสิบบาท
จ้า
อืม
กับข้าวยี่สิบห้าบาท
กับข้าวยี่สิบห้า
ค่ะ
ข้าวสิบบาท
เอาสิบบาทจ้ะ
สามสิบห้าบาทนี่อิ่มแอเลย
กินค่ะ
อิ่มเลยอันนี้มันยังแม่
อันนี้ต้มเส้นต้มจับค่ะ
โอ้ต้มเส้นก๋วยจั๊บเนาะ
ค่ะแกงเขียวหวานต้มข่าไก่
แกงเขียวหวานนะนี่ครับบริการน้องๆนักศึกษาเด้อจะไปกิน
ค่ะ
อาหารแซ่บๆมาหา แม่นาง
ค่ะ
มาโดนม่วง
ค่ะตลาด
นะครับเอาน้องๆนักศึกษา สแกนได้เลย
ค่ะแกงได้ค่ะ
บ่ต้องถือเงินสดมาก็ได้เด้อสแกนทันสมัยนะแม่เนาะ
จ้า
ทันสมัยเลยครับ นะครับเป็นแต่แซ่บเด้อ
ค่ะ
เอาจะเล่นมาครับเด้อตลาด อ่าหลังหม้อนะครับบ้านโนนม่วงว่าอ่าอุดหนุนคุณแม่มาเด้ออาหารสำเร็จเด้อ ขอบคุณหลายแม่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายครับ ครับ ขอบคุณมากๆครับ ตลาดไปทั้งพี่อยู่แม่บ่ อืมตลาดไปด้าน ไปด้านนี้บ่ครับตลาด หวัดดีครับ ขายอย่างน้อยเนี่ยเนี่ยข่า
ขาย
ส้มผัก ห้อยเป็นตาแซ่กินก็พี่ <laughs> อาหารเล่าเล่าเฮาตัวนี้เนาะ โอ้เป็นตาแซ่บเพิ่นแม่ได้ถุงเท่าไรแล้วแม่สิบบาทขึ้นไป
ขายยี่สิบห้าจ้า
โอ้ยี่สิบห้านะยี่สิบห้า ส้มผักได้แม่
ส้มผักสิบห้าบาท
สิบห้าบาทค่าสิบบาทถูกถูก
อันนี้ยี่
อืมเอา
ห้าจ้า
เอาตลาดลังม้อยส่วนมากสิสแกนได้ได้ครับเด้อพี่น้องมาห้าบาทสิบบาทสแกนได้ เมื่อนะครับเนี่ยเอา นี่เมดกรอบปอกกรอบปุ้น นี่ประเภทน้ำนะครับเมนู อืม ศูนย์ห้าเก้าแปดแปดสองเก้าศูนย์สองศูนย์ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ยี่สิบห้าบาทได้กินน้ำมะพร้าวเลย นี่แนวแซ่บเลยแม่ ข้อหมูย่างที่เป็ดครับนี่หมู
หมูค่ะ
โอ้หมูหมูคอหมูย่างแม่เนาะ
หมูแดงค่ะ
โอ้เดี๋ยวได้ผมอ่านก่อน
รับทำหัวหมูไหว้ด้วย
โอ้นะครับ ลิ้นหมู หูหมู โทรศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกสี่สองสองสี่หนึ่ง ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดแปดสองห้า นะครับ ใช่กำหนดอาอยากกินแซ่บๆมากเลยเด้อโทรมานี่ละ แซ่บๆเลยเนี่ยโอ้เป็นแซ่บ ถุงละห้าสิบบาทนะแม่เนาะ
ค่ะ
ห้าสิบบาทเลยครับนี่หูหมูเด้อเป็นแซ่บๆแต่ไหนแม่ โอ้เป็นแซ่บดีเลยเนี่ยอันนี้คือซับแล้วเป็นแต่กินนี่ครับ
ค่ะหั่นไปแล้ว
ซับให้แล้วใส่ถุงให้แล้วห้าสิบบาท ได้น้ำจิ้มเมื่อพร้อมกินแซ่บๆนะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายครับ ครับ แม่จะบอกครับตลาดไปยังไงนะ ตลาด ผมออกมาก่อน ผลไม้นี่เป็นผลไม้ได้ครับเพื่อ กิโลถูกๆสามสิบห้าบาทมังคุด ตลาด แล่งบ้านโนนม่วงนะครับ ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นตลาดหลังมอผลไม้
กี่วันในล่างสี่สิบบาท
สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับสวยๆอ้าวหลังมอ งานวัดสแกนบ่ลาบ่ อันนี้สแกนเอาบ่
สแกน
โอ้สแกนคุณแม่คุณสแกนเอาเด้อพ่อแม่น้องไม่ค่อยได้ อ่านี่แนวรวย แนวเปลี่ยนชีวิต แนวเปลี่ยนชีวิตใบเดียวเท่านั้นเด้อ อาหารทะเลนะครับมาอยู่บ้านโนนม่วงสดๆโอ้หลายมีครบครบทุกแนวเลยตัวนี้ ทุกวันบอกคุณแม่ทุกวันน้องบอก ทุกวันนะครับเด้อตลาดบ้านโนนม่วงตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมีหมดนะครับเป็นประเภทอาหารทะเล หรือเรียกว่าตลาดหลังมอนะครับหลังมหาลัยขอนแก่น มีทุกเย็นนะครับเอาพี่น้องจะได้มาเลยปู มีหมดครับปูกุ้งปลาหมึกหอย ราคาติดตามนั่นแหละครับเด้อ นี่สวรรค์เจ้าปลาหมึกนี่หนวดปลาหมึก ปลาหมึกนี่ครับอ้าวถูกถูกเลยนี่ คุณแม่ก็เลือกกำลังเลือกกุ้งนะครับเด้อกิโลละสองร้อย นะครับสแกนได้เด้อไม่ต้องถือเงินมากก็ได้นี่ สแกนนะครับท่านสมัยเลยมือซุมือนี่ อ้าวของน้องคุณมาซุมือเนาะหลานเนาะ
ทุกวัน
ทุกวันนะครับเอาอยากกินเด้อ
เอาลูก
มาทุกวันนี่เอาคุณแม่กำลังเอา เออนี่ครับปลาหมึกอ่ะ นี่คือปลาหมึกตลาดบ้านโนนม่วง
มาแต่ช่องใดเนาะจ้ะ
นครตะลอนตลาด
นครตะลอนตลาด
แม่เพิ่นออก แม่เพิ่นออกจังหน่อยก่อนนี่ผู้ซื้อนะครับเด้อนี่เด้อ <laughs> นี่คือผู้ซื้อนี่
มาตาออนซอนแท้นครตะลอนตลาด
เออผู้ซื้อนี่
ค่ะผู้ซื้อมาซื้อซุมือคือกันล่ะค่ะมาซื้อซุมือนะ
เอา มาซื้อซื้อมือบ่ครับ ขาประจำเลย
มาประจำ
นี่ขาประจำของน้องมันเลย
ยังมาปล่อยอยู่นี่อยู่
<laughs> พ่ออยู่นี่บ่
ว่างั้นปล่อยอยู่ร้านหมูเขาอยู่
<laughs> ผู้ซื้อได้เนาะนี่เนาะ เอาว่างหันพ่ออยู่ร้านหมู อันร้านที่เพิ่นว่าผู้ชายมาซื้อสิเอาแพง ผู้หญิงมาซื้อสิเอาถูกแม่นบ่
ผู้ชายมาซื้อถือจนผู้ขาย
โอ้อยู่นี่อยู่นี่ผู้หญิงมาซื้อสิแพงผู้ชายมาซื้อสิถูกร้านหมูเป็นร้านผู้ชาย เอาร้านร้านนั้นอาหารทะเลเป็นร้านผู้หญิงเด้อ ผู้ชายมาซื้อที่ถูกนะครับเด้อเอาเคล็ดลับเคล็ดลับ <laughs> น้องคนสวยคนนี้ล่ะเด้อ เอาขอบคุณหลายครับ โอ้ผมมาทางพี่กันเด้อ อันนี้เป็นผัก <laughs> โอ้บักแตง บักแตงอยู่ถาดเลย ขายอะไรก็เนี่ยบักแตงนี่
แตงโลละสามสิบบาท
โลละสามสิบบาทป้าด กิโลหนึ่งสิบขีดนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
บ่เป็นสิบเอ็ดตัว
สองสิบเอ็ดสิบสองไปบุญละค่ะ
โอ้สิบสองขีดบ่ กิโลหนึ่งสิบสองขีดคือแถมให้เด้อ
ค่ะ
นี่น้องเพิ่นครับนี่น้องเพิ่นเอาสวยๆนี่กำลังมาซื้อบักแตงเด้อ น้องเพิ่นซื้อ กิโลหนึ่งได้สิบสองขีด <laughs> เพิ่นแถมให้เริ่มแต่ห้าบาทขึ้นไปคุณแม่บ่
กระเทียมหมด
ผักนี่ห้าบาทสิบบาทขึ้นไปเด้อ
นี่สิบบาทค่ะ
ขายดีขายดีเดี๋ยวคุณแม่เอาผักบุ้งสิบบาท
ค่ะ ผักอัน ค่ะห้าบาทมีกะเพราค่ะ
โอ้ขายดีขายดี <laughs> เอาบักเขือเทศก็มีบักพริกก็มีอยากได้มานี่ละตลาดบ้านโนนม่วงยามมื้อแลง
ม่วงค่ะ
โนนม่วงยามมื้อแลง
กระเทียมได้
ยามมื้อเช้าขายแพง ยามมื้อแลงขายถูกสวัสดีครับ อืมสวัสดีครับ พ่อแม่มันก็คือกันเนาะ
จ้า
ผักบุ้งสิบบาทเนาะ
จ้า
โอ้ถูกๆเลย บักเขือ
ผักบุ้งจากสวนเลยค่ะ
โอ้บักเขือยาวนี่เนาะ เอาไปเผากินได้เนาะก็ป่น
จ้าไปเผากับ
อืมแซ่บๆแซ่บๆเด้ออ้าวมีหมดเด้อนี่อ้าวนี่เอา
น้ำจิ้ม คือเฮากะแซ่บ
นี่ล่ะคุณแม่เพิ่นกำลังวีพัดเบิบๆ
ห่อน
<laughs> อาการฮ้อนครับอาการฮ้อน
ค่ะอากาศร้อน
เอา ขายดีนะแม่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ ตลาดมีไปฮอดไสเนาะตลาด สวัสดีคุณยาย คุณยายขายไข่ขาย ซูแนวตัวนี้ อืมขายซูแนว บักฮุงบักแตงผัก เริ่มสิบบาทไปแม่บ่ บ่แม่ เริ่มจะสิบบาทไปคุณยายบ่ อ่าเริ่มจะสิบบาทเด้อ นี่ครับผักคุณยายงามๆเด้อนี่สดๆ คุณนะครับคุณยายกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ข้างในพุ่นเด้อ อ้าว ขอบคุณหลายๆยายเด้อ อ้าวผมมาทางพี่ครับบัดนี้ ตลาดบ้านโนนม่วงจะยาวไปตามถนน ตามซอกตามซอยพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆได้ครับบักแข้งบักเขือพริก บักฮุง
ตรวจตลาดบ่ค่ะ
อืมของคุณ แม่เพิ่นเนาะบ่ถึงกับยายดอกนี่แม่คุณแม่เพิ่นเด้อ
ง่ายได้เลย
เอายายแล้วบ่ครับบ่
หกสิบหกแล้วค่ะ
โอ้หกสิบหกได้ลูกได้หลานเนี่ยถั่วนะครับอ้าวยาวฟุตกลัวพุ่นละ มันละสิบบาทบ่แม่หรือเศร้า
มันละเก้าบาท
มันละเศร้าบาทถูกๆเด้อเอาครับคุณยายเนาะอันนี้ผู้ซื้อหรือผู้ขายครับนี่
ผู้ขายค่ะ
โอ้ผู้ขายน้ำกันนี่เนาะ
ขายป่าขายผักบุ้ง
อืมขายปลาขายผู้บุงน้ำกันเนาะมาจัดผักซอยคุณยายเพิ่นนี่เด้อ ไปนะครับเอาถูกๆเลยนี่เด้อ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับเด้อ
ค่ะ
เอาขอบคุณครับอืม คุณยายขายหยังก็ขายปลาว่าโธ่
จ้าขายปลาขาย
โอ้ปลาคือตัวใหญ่ปลาตองกายบ่ครับนี่บ่
ขายปลาขายปลาบุ้งจ้า
ผักบุ้งมัดเท่าไหร่ยาย
มัดละสิบบาทจ้า
สิบบาทโอ้ยปลาตองกายปลามาใหญ่แต่ครับนี่
จ้า
กิโลเท่าไหร่ล่ะครับ
กิโลละเจ็ดสิบจ้า
กิโลละเจ็ดสิบบาทตัวนี้สิบ่ว่าหากิโลอยู่บ่นี่
จักโลเนาะบ่นี้เอามาซื่อๆแล้วพันได้สั่งอยู่เด้อจ้า
โอ้เอาสั่งเบิ่งกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้กับเขาว
หนึ่งสองสาม สามกิโลกว่าเกือบสี่กิโล
จ้า หอยอันหอยจูบจ้าบ่แม่นหอยหน้าจ้า
เกือบสี่กิโลสี่เจ็ดยี่แปดสองร้อยแปดสิบบาท
หอยจูบ
สองร้อยแปดสิบบาทพอซื้อเลยสองร้อยแปดสิบบาทครับประมาณนี้ แม่นบ่แม่
จ้า
อืมเอาประมาณนี้เลยโอ้ถือก็ได้นี่ เอาไปขุดขุดขูดออก
จ้า
ลาบ สองร้อยกว่าบาทผมว่าถือก็ได้ ถูกถูกถูกโอ้โหแนวเด้อ นุ่มๆสุดๆอยู่เนาะ มันเป็นตลาดไปอีกอยู่บ่ครับนี่
นี่ละจ้า
บ่ มันมันสุดแค่นี้เนาะ อืมปลาหลาดปลาเด้อเนี่ยเอาอันนี้คือปลาตองกายนะครับเด้อเนี่ยเอาตัวใหญ่ๆนี่แหละตั้งที่นี่ได้เกือบสี่กิโล กิโลเจ็ดสิบบาทกับประมาณสองร้อยแปดสิบนะครับสองร้อยห้าสิบนี่แหละเนาะ ปลาตองกายนะครับตัวบักใหญ่ อืมนั่นยังนะแม่นี่
หอยจ้า
หอยหอยเนาะครับเนาะ
หอย
อืมหอยเนาะขอบคุณหลายคุณแม่เด้อ
จ้า
คุณแม่ครับนั่งอยู่นี่ละนอนๆผู้เดียว ผมมาทั้งพี่ก่อนครับก่อน ตลาดอยู่ถนนรถสิหลายเนาะครับเนาะ ข้ามถนนอย่างยากจังน้อยอยู่เด้ เอามาทางพี่มันตลาดอยู่บ่ทางกับพี่ เอาเมื่อขายหรือเอาเมื่อไหร่ครับนี่
พ่ออยู่ที่อีกแล้ว
อ๋อพ่ออยู่นี่อีกแล้ว ฮะ
พ่อแต่ผู้เดียวเลยไหม
พ่อแต่ผู้เดียวแล้ว นี่ก็พ่อแต่ผู้ไทยผู้เดียว
เอ๊ะ
ผมก็พ่อแต่ คุณพ่อผู้เดียวเนี่ยนี่ ร้านหมูกับพ่อร้านปลาหมึกกับพ่อร้านผักกับพ่อ
รวมสมพงษ์กับเป็ด
ไปน้ำกันนี่ละเฮ้า
บ่แม่นสมปองดอกผู้นี้เรียนซื้ออยู่เบิดมือ
<laughs> บักทั่วบักนั่นมีหมดตัวจะนี่
ไม่เห็นอยู่ผู้เดียว
ซื้อสุราษฎร์นั่นหรอ
อ่ะ ซื้อสุร้านเลยอ่ะอุดหนุนดีแล้วครับซื้อไปสุร้านเลยนี่
โอ้ไปร้านเนื้อมาร้านนี้มาไปแล้ว
เอาบอกครับบอก
ไปหมูไปเนื้อไปอาหารทะเลไปผัก
อ่านี่น้องเพิ่นกำลังขายให้ ซื้อผักหยังล่ะครับอยู่นี่
หลายอย่างอยู่ครับ
เป็นปี้มาซื้อบ่
ตัวน่ะมันก็ยังสี่
โอ้ยผู้เขียนให้ผู้อยู่เฮือน
เออ ก็เขียนอย่างนี้เงี้ย
ผู้อยู่เฮือนเขียนให้
แต่บ้านนั้นยังซื้อบ่หมดอยู่
นี่คือผู้ซื้อ อืม
ขนาดเขาเขียนให้ยังซื้อบ่ครบ
เอาไม่เอาผัก ห้าบาทหรือสิบบาทครับผักนี่
สิบบาท
สิบบาทนะครับเอาสั่ง
เพราะห้าบาท
ข้างหน้า
ก็กำละห้าบาท
โอ้กันละห้าบาทเอาข้างหน้าด้วยครับนี่เด้อ
แพงหรอก
กำลังชั่ง
อ้าว
เอานี่กำลังสั่งนี่เอา นี่ ผู้ชายมาซื้อรถอยู่บ่ร้านเฮา <laughs> ร้านปลาหมึกว่าผู้ชายมาซื้อรถให้ พ่อเดี๋ยวไปซื้อรถเด้อ
ร้านนี้ทั้งรถทั้งแถมพร้อม
เอาทั้งรถทั้งแถมพร้อมบ่ร้านนี่
ร้านนี้ทั้งรถทั้งแถม
ขาประจำเอาพ่อซื้อ ขอบคุณหลายครับเด้อ กะเพราเท่าไหร่ครับ
สิบบาท
สิบบาทครับสิบบาท กระเพราสิบบาท กะเพราสิบบาทเท่านั้นป้าใบเตยป่ะนี่ โอ้คุณแม่ได้ผักหยังครับ นี่หมดเด้อ
น้องเลย
มีหมดติดป้ายอย่างดีเลยห้าบาทสิบบาทโอ้ถูก
จ้า
ซุปเปอร์ถูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของคุณแม่เพิ่นของน้องหรือคุณแม่นี่
คุณน้องค่ะ
คุณน้องเนาะ ยังเป็นสาวอยู่
จ้า
เอิ้นแม่เด้อสิให้ผมอีก <laughs> ค่าตะไคร้ห้าบาทสิบบาท
อันนี้
อืมโอ้ยถืออีหลีตัวนี้เนาะ
สิบบาท
ที่จะแนวถูกๆอืมปีกล้วยสุกแล้วไปน่ะ
อันนี้ห้าบาทห้าบาท สุดแล้วค่ะ
สุกแล้ว <laughs> โอ้สุกแล้วสุดแล้ว
สุดแล้วค่ะ จ้าสุดแล้ว
โอ้จังตัดมา
จ้า
อ้าวนี่ครับขายดีได้อน้องเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ้าวสวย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 
จ้า
ผักก็สวยผู้ขายก็สวยบ้านี่
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้นะครับหามาสร้างพี่ เสียงเนี่ยบ่ครับนี่ เนื้อสดอืมเนื้อวัวเด้อครับเด้อ กิโลอะไรคุณพ่อกิโลเท่าไหร่ล่ะ
สามร้อย
สามร้อยถ้วนเนาะ สามร้อยถ้วนแดงๆสดๆเด้ออ้าวพี่น้องอยากได้ต้มบ่ครับนี่
ต้ม
ต้มก็มีนะครับถุงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ขายจากห้าสิบบาท
จากเริ่มจากห้าสิบบาทขึ้นไปเลยครับเด้ออ้าว อยากกินต้มเนื้อนะครับตลาดบ้านโนนม่วง ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับหรือเรียกว่าตลาดหลังมอนะครับเด้อตลาดหลังมหาลัยขอนแก่นนี่ละ อ่านี่ครับเนื้ออยากกินเนื้อวัวเด้อสามร้อยมานี่เลย เอาเบอร์โทรก็มีบ่ครับนี่บ่ ศูนย์แปดสี่ สามแปดเก้า แปดสี่สองสี่เบอร์นี่ละมาเลย เนื้องัวอยากกิน ต้มงัวก็ได้ ลาบก้อยซอยแซ่เอาขอบคุณหลายคุณพ่อครับ
ครับ
กำลังไล่แมงวันเด้อบ่เป็นยกท่องขาวเด้อนี่ <laughs> เอาขอบคุณหลายครับ
ครับ
โอ้ผมก็ไปน้ำถนนนะครับยาวๆสุดแล้วบ่ครับนี่สุดแล้วบ่นี่ โอ้สุดแล้วเนาะ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อมาน้ำตลาดละเง่านะครับตลาดเง่าน้ำถนน นะครับก็ขอจบไว้ตรงนี้นะครับ อืมถนนนี่แหละถนนในหมู่บ้านโนนม่วงนี่แหละครับตลาดหลังมอ แต่ว่าสิไปน้ำถนนได้ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามมาชมนะครับ จังใดก็เรียกนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลง ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ